ประวัตินิต้ามานิตา ดวงคำฟาร์เมอร์ นางสาวไทยปีพุทธศักราช 2565 โดยเธอเป็นนางสาวไทยคนที่ 53 ของประเทศไทย นิต้ามีอายุ 25 ปี เธอเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน โดยคุณแม่ของเธอเป็นคนจังหวัดเชียงราย นิต้าเกิดและโตที่จังหวัดภูเก็ต นิต้าจบปริญญาตรีจากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะ Communication Art เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ปัจจุบันเธอมีอาชีพเป็น sales manager และเธอยังเป็นครูอาสาในตำแหน่งวิทยากรพิเศษ ส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ณ โรงเรียนวัดบางไผ่นาท อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เธอเคยเข้าประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตปี 2017 และตอนนั้นเธอก็ได้รองอันดับ1มิสแกรนด์ภูเก็ต 2017 มาครองค่ะ และเธอยังติด top 12 Miss Thailand World ปี 2018 ด้วยนะคะ ในตอนที่เธอประกวด Miss Thailand World ปี 2018 เธอลดน้ำหนักไปถึง 40 กิโลกรัมเลยนะคะ เพื่อการประกวดในครั้งนั้น แม้ว่าในเวทีนั้นเธอจะไม่ได้รับตำแหน่ง Miss Thailand World แต่เธอก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง บวกกับความสวย ความเฉลียวฉลาดในการพูดและแสดงออก และมีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างชัดเจน ทำให้นิต้าสามารถคว้าตำแหน่งนางสาวไทยปี 2565 ไปครอง ภายใต้คอนเซปต์ Revival of the Original กำเนิดใหม่ไปด้วยกัน ยินดีกับนิต้ามานิตา นางสาวไทยคนที่ 53 ของประเทศไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ